สำหรับท่านที่ชื่นชอบรถออฟโรดนะครับรถออฟโรดรถ SUV รถขับเคลื่อน4ล้อทั้งหลายหรือรถแต่ง ยกสูงนะครับสไตล์นี้คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ก็ได้รับความนิยมในหมู่คนชอบรถออฟโรดนะครับคันนี้เป็นรถ Kia.Sportage จาก แดนกิมจิครับ 1997 ครับเกียร์ยี่ห้อนี้เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับมาหลาย ปีก่อนแล้วก็ ปัจจุบันถอนตัวไปนะครับเหลือเป็น ตัวแทนจำหน่ายนะแล้วก็ตัวนี้ เป็นเรียกว่าเป็นรุ่นเดียวที่ อยู่ยงคงกระพันแล้วก็หลงเหลือรอดชีวิตอยู่ใน ประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็ถือว่าได้รับความนิยมนะ เก็บมาเป็นมือสองนี่เขาก็เอาไปแต่งต่อกันเยอะนะครับหลาย คันอยู่นะครับคันนี้ถือว่าสภาพดีมากนะสำหรับ Kia.Sportage เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับนะคันนี้สีดำ two-tone นะยังเงามันอยู่เลยแล้วก็ มีตกของตกแต่งเรียกว่า ดูดีเลยทีเดียวนะ <coughs> คันนี้เป็นปี 1997 ครับ เปิดราคามา 129,000 บาทกับเคลื่อน4ล้อจากเกาหลีนะครับตัวนี้อึดทนอยู่ครับดูแลรักษาง่ายด้วยนะ ถือว่าสภาพดีครับมองหารถออฟโรดที่ 5 ที่นั่งครบทุกมิตินะฮะก็นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ อยากจะแนะนำแล้วก็น่าสนใจนะครับถ้าคิดว่า มองหาเอาไว้อยู่แล้ว นี่เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวไอ้เรื่องเครื่องยนต์นี่ตัวนี้ ของมันเองหรือเปลี่ยนเครื่องไม่แน่ใจนะแต่ดูแลไม่ยากครับนะฮะ ก็สนใจติดต่อหาเจ้าของครับแล้วขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ